อืมสวัสดีครับ ผมเฮงร้อยเจ็ดมอเตอร์นะครับ วันนี้ก็มีรถสวยเข้าใหม่ราคาย่อมเยาเข้ามาแนะนำครับ คันนี้เลยครับรถตัว E ปี สองพันสิบ ครับ เป็นเกียร์ออโต้ นี่ครับ รถคันนี้เดิมๆเลยครับ ไม่เคยติดแก๊ส ไม่เคยชนหนัก ไม่มีชนถึงโครงสร้าง ไม่มีน้ำท่วม อ่า สีเต็มนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูห้องเครื่องกันเนาะ นี่ครับน็อตเดิมครับ ไม่มีแกะ ไม่มีไข สติ๊กเกอร์ครบหมด อ่า คานเดิม ห้องเครื่อง เครื่องแห้งๆ ไม่มีเยิ้มเลยนะครับ อ่ะทีนี้ไปดูข้างหลังกัน อ่ะนี่ครับน็อตเดิมหมด ไม่มีแกะ ฝาเดิม หลุมเดิมนะครับ นี่ครับ ไม่มีเจาะ